โอเคก็ขอขอบขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมโอ๊ย นี่แล้วก็มาอยู่ในเกม Roblox Pet Simulator X และได้ปรับปรุงเสียง จากที่นุ่มๆนะก็กลับมาเหมือนเดิม เอิ่มคือไม่น่าเสียสัตว์เลี้ยงไปเลยสี่ตัว เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้สี่ตัวนั่นเอง เพื่อแลกกับแค่ แป๊บนึงนะ เพื่อแลกกับแค่เจ้าตัวนี้ เป็น Dark Matter มันอะคือมันมีค่ามากไง ก็เลยแลกไปสี่ตัวเลย แต่ว่านะ ถ้าเราไม่แลกนะมันน่ะ เราอาจจะได้เป็นที่หนึ่งใช่ นายไม่ควรจะแลกมันไป เออก็จริงนะ งั้นเราควรทำยังไงดีอะขี่ hoverboard อะ hoverboard ก็แค่ original ดูว่านี่ยังไม่เคยเปิดล็อกอะไรเลย เรากาก เราจับไม่เคยได้ magical ถ้วยรางวัล easy ยังทำไม่ได้เลย เพื่อแมวอะไรไม่รู้ โอ้ย น่าเบื่อจังเลย เทรดคนก็ไม่มี ดู ยังไม่ร้อยด้วย ไม่มีอันไหนเต็มสักอัน เนี่ยดู ทำอะไรก็ไม่ครบเลย นี่ นี่ก็ไม่ครบ เออคือไอ้อันนี้ก็ทำไม่ได้ ทำไม่เป็น เออ ไม่รู้ quest ไม่ใช่เลย ไม่รู้รหัส เอ่อ อันนี้ก็ไม่ ไม่เอามาไม่ทันอีเวนต์ คือไม่ได้เล่น คือเล่นแค่สามเดือนเอง นะ เออเล่นตั้งแต่ปีใหม่ ของปีนี้ ที่เข้าเอ็กยังจับไม่ได้เลย สักตัวเดียว ตอนนี้ไม่ได้ เออนี่เพิ่งเสร็จได้ อะไร นั่นแหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับคนที่กากอย่างผมเนี่ย เออ ไม่มีใครสนใจแล้ว